สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพอลี่กับท่านผู้ชม เดินทางมาหาคุณพอลี่ งวดประจำวันที่16 เมษายน65คุณพอลี่ให้19ตรงๆกับท่านผู้ชม งวดประจำวันที่2 พฤษภาคม65นี่ ทองมีสามดาวมาหาคุณพอลี่ คุณพอลี่ว่า ฝันรอบนี้เลข เปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนเพิ่มขึ้นแต้มหนึ่ง บ่อยู่เก่า แต่ฝันรอบนี้คุณพอลี่มั่นใจแห้งให้เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ให้เน้นๆเลยค่ะ เลขสองโตวสามโตว สิเป็นเลขดีเด็ดตัวใดกับไปฟังกับคุณพอลี่พร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณพอลี่พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพอลี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อลีสวัสดีค่ะ
ผมยินข่าวว่าคุณพอลี่ฝันดีอีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ เบาแอมเราทงก็เลยมาติดตามครับแอดมินไอ
แม่นนะคะ ค่ะ
พอเทืองสตาร์ด้าเนาะครับเนาะพอเทืองมันก็บ่ได้มาแอดมินไอมาเองครับกับทองมีสามดาวตุกตุก
<laughs>
Channel ครับท่านผู้ชม ก็มี FC ใจบุญครับมาแต่สกลนคร จังหวัดสกลนคร มอบเงินเป็นขวัญกำลังใจให้พอลี่ครับ เนาะครับเนาะเล็กๆน้อยๆครับตามใจเพิ่นก็ให้เพิ่น อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อสาธุ
ครับครับ ครับ
ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง นะครับคุณพ่อยกให้เพิ่นเบิ่งนะครับคุณพ่อ โอ้คุณพ่อให้โชคให้หมานเนาะครับเนาะ ครับผมสาธุให้อยู่ดีมีแห้งเด้อคุณ
ส
สาธุ
แม่
าธุสาธุ
ค่ะ ค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะกามือนีนะคะ คุณพ่อเพิ่นกับฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ ฝันอีกแล้วมีก็ต้องมาติดตามนะคะไผฝันฝันแล้วฝันอีกมีก็ต้องมาติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเนาะเพื่อที่ว่าจะบ่พลาดช็อตเด็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินกับสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาฟังเบิ่งคุณพ่อว่าคุณพ่อฝันนี่แน่นอนต้องมีตัวเลขอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่หรือเพิ่นมาย้ำนะคะสิเป็นจังไดต้องไปติดตามพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพอลลี่นะค
สวัสดีครับ
สวัสดีอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครั้งหนึ่งคร
ะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ฝันนั่นมือคืนว่านกับเมื่อคืนเนี่ยมันฝันมันเป็นลักษณะ ออกเลขคือสิเปลี่ยนออกแน่จังน้อยตัวหนึ่ง
ค่ะ
ฝันว่ามีคนเฒ่าๆซำหนึ่งมาหา
อืม
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเป็นผีเป็นสางนะเป็นคนเฒ่าคนอาวุโส
ค่ะพ่อ
ครับ
มาหาหรือว่า ซื้อเลขในเด้อเพิ่นว่าคือว่าจักสี่ละ
ครับ
อืม
ตัวใดหนอนี่เนาะก็เลยถาม เอา30เพิ่นว่า
30
30
30
โอ้ครับ
30ตัวเดียวบ่ต้องกลับเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เลย มามันแม่นอยู่ว่าหยังมันสิมาตั้งแต่ตัวไก่ๆตัวเก่าแท้ก็พ่อใหญ่ก็เลยว่า ก็คิดไว้เนาะ
ค่ะ
บ้านมื้อคืนนี่ พ่อใหญ่ฝันเองคือฝันว่าเขาให้พ่อใหญ่นี่บังคับให้พ่อใหญ่ซื้อเลข
ค่ะพ่อ
อืม
สิให้ซื้อตัวใดหนอว่าซั่น มันบ่ฮู้ตัวซื้อใดว่าซั่นก็คือจะเป็นเฮือนห่างๆนะ
ครับผม
เป็นเฮือนห่างๆก็เลยว่าสิให้ซื้อตัวใดล่ะเลขว่าซั่น สิบอกคันบ่ฮู้ซื้อสิบอกซื้อเอาเด้อว่าซั่น ซื้อตัวใดว่าซั่นซื้อ13ว่าซั่นอ้าว อิหยังตัว3ตัวก็มา13อีกสมาสิเป็นจังซี่ว่าก็เลยว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ขึ้นมือวานนี่ว่า03มื้อคืนเพราะว่า
ค่ะ
อืม
13ก็เลยพ่อใหญ่ก็เลยสะดุ้งขึ้นมา เลขหยังสิมาเวียนตั้งแต่3สิบ่ถิ่ม3จักเทื่อแท้พ่อใหญ่ก็เลยคิดไว้
ครับ
ค่ะพ่อ
ก็เขียนไว้
อืม
พ่อใหญ่ก็ตื่นขึ้นมาก็เขียนไว้อย่าหลง ให้แม่ใหญ่ เขียนใส่มือให้แม่ใหญ่ว่าห้าหลงซื้อให้ในเด้อนี่ว่า13กับ03นี่ว่าซั่น
ครับสองปองนี่ล่ะ
โอ้30แหม
ตัว30ครับผม
เออ30
13บ่ครับคุณพ่อ
13 กับ30
อืม ครับผม
ค่ะพ่อ
ถ้าเป็นเลข3ตัวจะเป็น131อ้วน313
313
ถ้าเป็น3ตัว
ครับ
นะคะ พ่อแต่ว่า
คาดว่าคือสิ3เป็น313เนี่ยล่ะคันเล
30นี่ก็เลข ตัวความฝันเก่าพ่อได้
ขความฝันเก่ามัน03
แม่ค่ะ309นะพ่อไอ้โต๊ะข้าวต้มอะนะพ่อ
เอ อนั่นล่ะนั่นล่ะ
อืม
ก็ว่ามันก็สะ
มันเพิ่นมาย่ำพ่อ
มันก็บ่ตัว09น่ะบ่เห็นมาย้ำตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
มาย่ำ 30
มันก็มีแต่3อย่างเดียวนั่น
ครับ
ค่ะพ่อ
มีแต่3อย่าง
131เนาะพ่อเนาะ
เออ131คัน3ตัว
131นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อันโต๊ะ28กับ29นี่บ่ได้มาย่ำแม่นบ่
บ่มาไกลเลย
อืม
แต่มาไกลๆเขาเข้าอยู่แต่ว่าหั้งบ่ชัดเจน
อืม
อืม
เข้าอยู่ก็คือสิเป็น81
ครับ
แต่บ่เป็น 28
นี่ ฟันซ้ำนี่บ่คะพ่อ
เท่านี้
เดี๋ยว
โอ้
หนูขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะพ่อเนาะหนูขออนุญาตเขียนจะข่าวให้ FC เพิ่นเบิ่งนะคะ
ครับ
มันมีโตมาใหม่เนาะ
อืม
พ่อเนาะเป็น1330นะคะแล้วก็131เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เออ
นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มัน28 29ก็ท่าไว้อยู่พอลี่
ก็อยากท่าอยู่ดอกหังสิเป็นตาท่าก็ท่าอยู่
อ่า
ท่าไว้เนาะ
แต่หังบ่เน้นแม่นบ่ค่ะ
กะกันไว้เนาะ
แต่ว่าคันเน้นก็
อืมกันไว้กันไว้แอดมินไอเขียนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
คันเน้น ก็คือให้เน้น30
อืม
30
อืมเน้น
เน้นเลยละ
อืม
30
หนูว่ามีปากกา
30
ครับปากกาแดงมาวงไว้นะอันนี้ดิอันครับอันตุกตุก
แดงไหมพ่อ
Channel นี่
มีแต่ปากกาเนี่ยนี่
อืมครับผมครับผมในกระเป๋าในกระเป๋าเด้อตุกตุก
หนูกะหันบ่ได้ซื้อไว้ กระเป๋า เดี๋ยวลูกเดี๋ยวจังให้คุณพ่อสู้
ก็มากันหลายช่องนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมตรงนั้นด้วยครับเนาะ
โดย ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม โดยความฝันของพ่อนะคะก็ได้ฟังจบไปแล้วนะคะเนาะ ต่อไปนี้นะคะมีขออนุญาตนะคะ โซเลนะคุณพ่อนะคะ โซเลแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะท่านผู้ชมเนาะ ในช่วงแรกนะคะก็ได้ปล่อยให้คุณพ่อเว้าอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ขออนุญาตโซเลนะคะ สอบถามตัวเลขเพิ่มเติมนะคะ ว่าเป็นมาจังใดยัง รายละเอียดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวหนูรบกวนคุณพ่อถือให้หน่อยด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ นะคะ โดยเลข30หรือว่า03นะคะท่านผู้ชมจะเป็นเลขตัวเก่านะคะบ่แม่นเลขตัวใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นเลขตัวใหม่ FC ลางท่านอาจจะว่าเอ๊ะพอเลขคือหลายแท้หยังซี่นะคะเลขตัวเก่านะคะท่านผู้ชมตัดออกมาจาก309แต่ว่าเพิ่นมาย้ำแต่30ตัว90บ่ได้มาย้ำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับครับ
ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งแล้วก็มีเลขที่มาใหม่ก็คือ13แล้วก็131ส่วน2829นะคะท่านผู้ชม2829คุณพ่อว่าเพิ่นบ่ได้มาย้ำแต่ว่าก็อาจจะกันไว้แน่จักหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะกันไว้แน่นะคะ
มันบ่แม่นไดหนู ตัวนี้มัน313
โอ้313บ่คะพ่อ
ครับ
ขออภัยนะคะท่านผู้ชมขออภัยนะคะ แก้ไขตัวเลขสักแป๊บหนึ่งนะคะ313นะคะบ่แม่น 131นะคะท่านผู้ชมแอดมินขออภัยหลายๆนะคะ
ครับผม
313
แม่นค่ะ
313 313 โอ้ขึมเนาะครับ
เลข 13ว่า13ก็ว่าได้
อืมอันคุณพ่อเป็นผีบ่มาหา
ก็ว่าคือเป็นคนคือเป็นผีคือบ่ฮู้หน้าฮู้ตากันจักเทื่อนั่นนะ
อืมครับครับครับ
ก็เลยมันมาฝันแล้วมันสะดุ้งขึ้นก็เลยว่าเกี่ยวกับเลขซะว่าสิยับเนาะก็คิดว่า
อืม ครับครับ
ว่ามันก็บ่ไกลกันดอกตัวนั้นมันก็309ดอก
ครับ
ตัวนี้มันก็30มันก็อาจมันสิตัดเก้าออกบ่จังว่า
เพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่ครับคุณพ่อมาว่าจั่งใดอีกแหน่
ตัว30นั่นก็สิอยากให้เน้นนั่นมันคือจังเพิ่นว่าอั่นเลขนี่มันสิออก30
โอ้เพิ่นว่าเลย
ว่าเลยจังซั่นซื้อ 30
อืม
อืม
เด้อ
ครับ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 
แต่ว่าก็เจ้าอยากให้เน้น30นั่นนะ
ครับผม
อืมเน้น 30
13นี่ก็ยังบ่ทันอยากให้เน้นแฮงปานใดแต่ว่าให้ซื้อ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าบ่ให้เน้นแฮงคือ 30
ค่ะพ่อ
ค่ะ
หนูขอสอบถามชัดเจนเลยค่ะพ่ออันนี้เป็นตัวเน้นก็จริงแต่ว่าพ่ออาจจะมักตัวอื่นให้มันมักเน้นๆชุดเดียวเลยพ่อมักตัวใดคะพ่อ
30ตัวเดียว
ก็คือ 30 ตัวเน้นแม่นบ่คะพ่อ
30 เนาะครับ
ตัวเน้น30
ส่วนตัวรองก็คือ 13เนาะพ่อเนาะ
คันแม่นซื้อก็หนักแฮงคือ30
อืม
30
30
30
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
อืม
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะกว่าที่ว่าพ่อจะมัก30นะคะเพราะว่าเพิ่นมาย้ำนะคะท่านผู้ชม ในความฝันแรกนี่พ่อเพิ่นฝันเกี่ยวกับข้าวต้มมัดเนาะพ่อเนาะ
ก็ต้มมา
ข้าวต้มมัดนะคะ
อืม
พ่อเพิ่นก็ตีออกมาให้เป็น309นะคะเลขเก้าเลขหกตัวเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาย้ำ09หรือว่า39เพิ่นมาย้ำ30พ่อเพิ่นก็เลยขึ้นมัก30นะคะ
มัก30 แต่ 39ก็ซื้อคือกันนั่นล่ะ
เน้นๆเลย
ครับผมอืม
ซื้อท่าไว้อยู่ดอก
กันไว้เนาะพ่อเนาะ
กันไว้
นะคะ
อืม
เป็นมี30 13นะคะ เลข3ตัวก็คือ313ก็ตัดเอานะคะท่านผู้ชมเนาะเลข313นี่ค่ะมันตัดเลนก็ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ33นะคะท่านผู้ชมเลขเป่านะคะเลขเป่า 1331ก็มีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะคันแม่นไผสิเอาไปเสี่ยงโชคนะคะกะ เป็นชุดสองตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะขึ้นบนเฮากับลงล่างนํนะคะ ไปเฮากับกลับนํนะคะ หรือว่าไปกลับนั่นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวทองมีสามดาวกับเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อลีค่ะเลขของคุณพ่อลี เลขของคุณพ่อลี28กับ29นั่นคุณพ่อลีก็ว่าให้ซื้อกันไว้แน่ค่ะท่านผู้ชม ที่ทองมีสามดาวมาติดตาม ตองวดค่ะ แต่คุณพ่อลีว่า ให้เน้นๆฝันใหม่ค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อวานกับเมื่อคืนนี่30กับ13แล้วก็313แต่ว่าคุณพอลี่ให้เน้นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ให้เน้นๆ30 30จำติดหูติดตาไปใส่กับว่าลืมคุณพอลี่ว่า30ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่2พฤษภาคม65ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีหม่องใดดีๆเด็ดๆทองมีสามดาวก็สิไปเสาะแสวงหามาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ